สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หายตัวแล้ว หญิงใช้เงินโอนผิดบัญชี หายตัวลึกลับ บอกสามีว่าได้เงินจากการขายที่ดินมรดก หญิงชาวจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้รับเงินโอนผิดบัญชีเกือบ สามแสน หายตัวลึกลับ หลังถูกกดดันให้เอาเงินมาคืน บอกสามีเงินที่โอนมาเป็นเงินจากการขายที่ดินมรดก จากกรณีนางสาววันอายุ สี่สิบ ปี ชาวจังหวัดสมุทรสาคร ร้องเรียนผู้สื่อข่าวว่าได้โอนเงินจำนวน สองแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท ผิดบัญชี เงินไปเข้าบัญชีของนางสาววณี หญิงชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าของเงินต้องลำบากวิ่งหาสืบสวนเอง ไม่สามารถพึ่งธนาคารอายัดเงินไว้ได้ทัน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบ ที่บ้านหลังหนึ่งหมู่แปด ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวนีเจ้าของบัญชีที่โอนเงินเข้า พบว่าไม่อยู่บ้านหายตัวลึกลับ หลังถูกกดดันให้เอาเงินมาคืน พบแต่ผู้เป็นสามีอยู่ในบ้านเพียงลำพัง และไม่บอกว่าภรรยาอยู่ที่ไหน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายบุญชูอายุ ห้าสิบสอง ปี สามีของนางวณีเล่าว่า ตอนแรกภรรยาบอกว่าเงินที่ได้มานี้คือเงินที่พี่สาวโอนให้ เป็นเงินที่ได้จากการขายที่ดินมรดกของพ่อแม่ นำมาแบ่งกัน ซึ่งภรรยาได้นำเอาหมายเลขบัญชีไปให้พี่สาว ไม่ได้คิดว่าเป็นเงินของคนอื่นที่โอนเข้ามาผิด ภรรยาก็เลยนำเงินในส่วนนี้ออกไปซื้อรถจักรยานยนต์ ทองรูปพรรณ และใช้จ่ายจนหมด จากนั้นเจ้าของบัญชีที่โอนเงินเข้าบัญชี โทรมาแจ้งยอมรับว่าตกใจมาก ส่วนข้อมูลเจ้าของเงินล่าสุดที่ตามเงินรวมทั้งหมดที่โอนผิดเข้าบัญชีนางสาวนี สรุปได้เงินกลับคืนมาทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ยังคงค้างอีกจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท หลังจากนี้จะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย เพราะได้แจ้งความเอาไว้แล้ว จากนั้นได้มีตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์เรียกไปที่โรงพักและแจ้งว่าให้รอหมายศาลจากจังหวัดสมุทรสาครมาอีกที ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก สนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ